ไอเตี้ยว่า
สวัสดีค่ะอันนี้ก็มาต่อคลิปนี้เนาะค่ะเนาะนี่
ฮักตัวคนจริง
อันนี้คือ FC เพิ่นเฮ็ดให้กินเด้อค่ะ
ไม่ใช่เลยหรอกมันไม่มีถ้วยใส่ มันไม่มีถ้วยใส่
บวชทุเรียนค่ะนี่ใส่แก้วไวน์อย่าง
นะ
เอาใส่ได้ไหม
ดีเลย
เอ้
ใส่แก้วไวน์
ย
เอาใส่นี่ดีกว่าไหม
อย่างดีเลย
เจ้ามันคือยังไงเจ้ามาทานเนี่ย
อืมหอมหอมเลย
อืม
หอมกะทิ บวชทุเรียนเด้อจ้ะเพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวจะถ่ายเป็นถ้วยดีกว่าไหม
บวชทุเรียน
อืม
ตักไหม
เป็นตาแซ่บหลาย
อืมชิมดูสิชิมดูชิมดู
โอ้
หอนเด้ออย่าเพ่นหอนเด้อ
เด้อ
ชิมดูทำหน้าตาด้วย
มันร้อนนะพี่เพนมันร้อนพี่เพนมันร้อน
มันร้อน
อร่อยมากเลยทำหน้าตาเลย
อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินมันหอนอีหลี
มันร้อน บ่ มันจะร้อนถึง
อย่าเพิ่งกินก็ได้ค่ะเดี๋ยวกินอีกถ้วยนั้นดีกว่า
บ่ โอ้
กินกันได้กินกันได้
โอ้
มันร้อนมันหวานไปนะ
อืมพอดี
หมูหวานแห้งหมด
บ่พอดีค่ะ พอดี แซ่บแซ่บหลาย
ลา
อืม
ลา
ฮ้อนอีหลี
ลา
ร้อนร้อน อืม
อืม
มาหา FC ก็ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
เออ อ่า
แซ่บสุดๆเลย
เออ
ทั้งข้าวทั้งน้ำ
สิก็เมาแล้วล่ะ เชีย
เจ้าจะได้ร้อยวิวไว้นี่ละข้าวนี่ละ
ฮะ บ่
ร้อยวิวใช่ไหม
นี่ค่ะนี่ค่ะมาดูบททุเรียนนะคะ
มา
อืมนี่นะคะ
อือ
นี่
ชอบ
หือ
เป็นทุเรียนภูเขาไฟ
ค่ะ
เป็นทุเรียน
ไม่ใช่บวชไอ้อะไรนะไม่ใช่กล้วยบวชชีนะคะ
อืมบททุเรียนค่ะ
บวชทุเรียน
จึงขอบคุณ
ไม่อยากจะพูดแล้วค่ะอยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆค่ะ
แต่กิน อันเป็นหน่วยก็ยังยากแล้วเนาะค่ะ
อืม
อันนี้มากินบวชทุเรียนอีกโอ้ยสุดยอดเลย
บ่ขมเลยบ่ขมเลย
อืม
บวชทุเรียน
แห้ง
อืม
ภูเขาไฟเนาะจ้ะ
หน่วยนี้เฮาได้ฟรีมา
อืม
เออได้พี่ได้ได้พี่
แบ่งให้
เดี๋ยว
รักแพงสามัคคี
เอาเพลงสามัคคี
นี่
เอาเพลงสามัคคีครับเอาเพลงสามัคคี
ทางนี้ก็
บ่หักบ่หัก
เอาเพลงสามัคคีเอาเพลงสามัคคี
ฮักแพงเสริม
หักแพงสามัคค
มาเอาเพลงสามัคคีเอ้
ี
ยมาทา
เอ๊ะอืม โอ้ย
เส้นตื้นไหม
เออ
อืม อืม
ไปอบรมเหมือนกันนะไปอบรมเมื่อกี้นี่พี่ก็ไปทำกับข้าวให้เขา
อ่ะ อืม
มีแต่ผู้ชายแบบนี้
อืม
ก็สิฮักแพงสามัคคีกันนั่นสินะ
อืม
ไม่ลึกไม่สูงเลยกับศิลปกรรมนะแล้วเพลงตรงนี้ไปใช้ที่ไหนก็ได้มันใช้ได้ผลนะ
แซ่บหลายเด้อค่ะบวชทุเรียนแต่มันยังฮ้อนๆอยู่เนาะ
พูดถึง มีอบรมไหนผมอยากไปเลย
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง
ขอให้มีกับข้าวให้อะอยากไปอบรมแต่ว่าก็คิดถึง ที่รักเนาะ
ที่รักเนาะ
ไปไกลก็คิดถึงเขาเนาะ
แกงน้ำใหม่ก็แซ่บ
ครับลำบากครับโอ้
แม่นบ่
อ้อมหอยก็แซ่บดิ
โอ้ย
แม่น
ออมหอยแสบแห้งแกงนอกจากแสบอีหลีสุดยอดเลยพี่เพ่น
เก่งหน่อไม้นี่ ต้นตำรับของเขา
อยู่ไสออมหอยอยู่ไส
ไม่รู้
เอ้ยไม่ใช่ออมหอยอะไรนะเขาเรียก
เก่งหน่อไม้
ผัดหอยอะไรเนี่ย
ฮะ
พันหอย
เป็นพิซิตห่อไปแล้วนะ
โอ้ ของเจ้า
มาหอยหน่อยหอยหลอดนะแม่
บ่ ผัดหอยนะ
อร่อยมาก
เก่งหน่อไม้เขาก็ต้นตำรับเพราะว่าบ้านเขาเนี่ย
อืมเอ้เจ้าก็ย่องเอาแต่เมียเจ้านั่นล่ะ
มาตรฐาน อยู่แล้ว คอยย่อผู้อื่นบ่ได้ดอกคอยก็ฮักเจ้าเนาะคอยย่อเจ้าแล้ว
ข่อยสิกล้าลงบ่คลิปนี้
ลงลงลง
ลงเนาะ
ลงบ่
นะครับ
บอกค่ะ
ความจริงความ
นะครับ
เอาน้ำแข็งให้พี่ซิ
จริงแสดงความจริงจังจริงใจ
นะครับน้ำพริกใส่น้ำพริก
น้ำแข็งน้ำแข็งนี่นี่
โอ้โหเอากุลเอากุล
อืม อือหือ เดี๋ยวมันกินฮ้อนๆเลยค่ะ
มันร้อนมันร้อนค่ะ
เฮ้ยทำไมหล่ออย่างงี้เนี่ย เฮ้ยดูดิ
ค่อยจะได้เอาโทรศัพท์เจ้า
หืม
นั่นแล้ว
ครับผม
โทรศัพท์เจ้าคืองามแท้
โอ้ยรอมาไป
สีมันงามนะ
เออ
แพงสามัคคีโอ้ยดูบดีดูบดีด้วยนี่
เอาเป็นเจ้าที่ มาตามนะ
ไม่ยังว่าเป็นยัง
มาเด้อค่ะกินเบียร์นำกัน <laughs>
เลิกงาน
อย่าพูดอย่างนั้นเบียร์ปรุงเบียร์ที่ไหน
เลอะ
เนี่ยมันน้ำชูกำลัง
เหรอ
เออ พูดไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
เบียร์มึงเบียร์อะไรที่ไหน
อ่ะขอโทษขอโทษ
เออ
ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
น้ำเพื่อสุขภาพน้ำเพื่อสุขภาพ
พี่ซีเรามีบุญป่าอีดี
อืม
พี่เตียซื้อมาพี่เตียไม่ได้กิน
<laughs> พี่เจี๊ยบ
โอ้พี่ชายผมไม่ได้กินเหรอ
ไม่ได้กินมีคนซื้อมา
โอ้โหไม่ได้แล้วผมต้องทดแทนพี่นะบุญคุณพี่ให้ไม่ได้นะ หาไปนะ
หาแพงสามัคคี
เอ้าไม่
เออ
ได้ฮักกับใครเลยอ่ะ ไม่มีคนฮักอ่ะเอ้า
เพลงหมดเลยครับเพลงหมดแล้ว
โอ้ย
ใส่เพลงนะใส่เพลง
บริหารแพงกับไผเลย
พี่เพนกินเขาเนี่ยพี่เพน
ค่ะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว
เอานำเสนออีกก่อน
อืม
มันไม่ค่อยเห็นละ
มันไม่เห็น
อืม
อ้าว
มันสว่างเกินไปพี่
อ่ะหนาโคตรสว่างเลย
อืมเนี่ยสว่างสวัย
อืม
เยี่ยมมากมาก
สว่างสวัยใจ มาทาง
โอ้ยปวดหัวเลย
เมื่อนี้เซลอันหัวหน้าไก่เพิ่นบ่ปากเลยเฮ้ยไก่ร้านห้อง
มันว่ากายย้อนน้ำหรอ
โอ้ลันเวเพิ่นก็บ่ปาก
มา
คนมาคนมา
พี่ว่ามันอยู่นี่เอา
บอกพี่เสีย
แต่ว่าทุยอะทุยนี่มีฉายาเปล่า
แถวนี้หรอ ไม่ยังไม่มียังไม่ตั้งเลย
เออตั้งให้เพื่อนแน่ครับ
สเตฟานเด้คนหนึ่ง
จบ
สเตฟาน
บักสเต
บอกสเตย์
ส เตฟานได้ไงก็ <laughs> อยู่อย่างนั้นแหละสเตฟาน
ครับครับ
เอิญมันจะบอก
ผมไม่สนใจหรอกด่าไงก็ช่างเถอะผมไม่
เอิญมันเอิญบอกสเตย์อย่างเดียว
แต่ว่า
อ่ะ
เขาเนี่ยต้องเรียกต้องใช้ถึงจะทำเฮ้
ต้องให้พี่ซิกเป็นคน
บางคนบอกว่า ทำไมมันไม่ทำ ไอ้ อะตอมเนี่ย บอกทุกวัน สั่งทุกวัน
ต้อมไหน
แซ่บหลายเด้อค่ะทุเรียน
ฟาน
อ๋อไม่ใช่ต้อมบ่
ทุเรียนบวช
ครับต้องบอกต้องสั่งทุกวันถ้าไม่บอกไม่ฟังมันก็เฉยของมันงั้นแหละ
กินจะมัน กินจะมัน
ว่าต้อมต้อมเอ้ยแค่ไหนเนี่ย
หอมหอมเนาะค่ะเนาะ
ทำต้อมแค่นี้
มันๆแบบ
ไอ้เนี่ยบอกไอ้เนี่ยบอก
ทำ ครับ
อืม
ห่อนบ่ค่ะห่อน
ไป
ว่า
อืม
แพงสามัคคีแพงสามัคคี
เชียส
Cheers โอ้ภาษาฝรั่งเศสผมมีเพื่อนเป็น คน ต่างประเทศแต่พูดไม่ค่อยได้ไม่รู้ป่ะ
เสียงพี่ซีเหมือนแบกิวอีหลีเลย
เบกิวอะเบกิวเดียว
เคยดูไหมพี่สิเคยดูแบกิวไหม
เบิ่งปกแล้วติล่ะ
เบกิวเบกิวเขมร
กินข้าวนำเนาะค่ะเนาะกินข้าวนำกับกิน
อันกินข้าวที่ไหน
บวชทุเรียนนำเข้ากันคักปานหยังอืม
เดี๋ยวต้องไปกินถ้ามากินตอนเช้าเนี่ยจะอร่อยพี่เพน
อืม
มันต้อง
เอาฟิต
ค่ะ
แช่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นไว้แล้วเอามากินตอนเช้า
บ่ อืมของหวานเนาะ
มันจะเข้ากันนะ
อ๋อมันจะเย็นๆบ่
มันสิแซ่บกว่านี้
อ๋อ
มันจะมันกว่านี้
ค่ะ
ตอนเช้ามันจะเช้าถ้าตอนเย็นมันก็เย็น
มัน
ตอนนี้มันก็จะเย็น
ตอนเที่ยงมันจะร้อนเนาะ
จะปวดหัวนะ
จง
เห็นว่าพี่เพนปวดหัววะ
มาแปลกใจเลยพี่เพ่นป่วยพอพี่ซินี่แหละ
เดี๋ยว
ปวดหัวนะ
ไม่ใช่หรอกผมจะพยายามทำให้เขา
กินข้าว
บางทีมันเยอะไปไงพี่บางทีมันเยอะไปมันจะเป็นรำคาญ
มีอารมณ์ขัน <laughs> เออ
แค่นี้เด้อค่ะ
มันใช่เหรอ เออ
ติดตามคลิปใหม่เด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
บอกเอาแบบภาษาลาวตอนนอนสบายดี
บ๊ายบายหน่อย โอ้ อัน
สบาย
แม่นบ่
สบายดี
ดี
แต่ถ้าตอนสุดท้ายเนี่ยต้องวางไหน
แม่นค่ะสบายดี
อ๋อ
สบายดีคือกัน
อ่ะถ้าเจอหน้าเด็กก็สบายดีคือกัน
แม่นค่ะ
สบายดีผู้ชม
สบายดี
สบายดี FC
ภาษา
ภาษาเขมร
ภาษาขแมรวันละคำเนาะจ้ะเนาะ
ใช่ไหม
ภาษาเขมรอีหยัง
คลิปนี้ภาษาข
คลิปนี้
เจ็ดเจ็ด
แมรประจำท้องถิ่นเนาะค่ะ
เจ็ดอะไร เจ็ดอะไรนะ
เจ็ดละอ๋อ
จะต่อ
เจ็ดเจียเจ็ดเจียใจดี
เจ็ดใจดีอ๋อ
เจ็ดเจีย เจ็ดเจีย
เจ็ด bro
เจ็ดโบรใจ
เจ็ดโบขี้อันใจหาย
ใจร้ายพวกใจร้ายใจหายสินะเจ็ดโบร
อันนี้ภาษาขแมรวันละคำเด้อค่ะ
พี่วันนี้เราฟังแล้วเจ็ดโบรนะเจ็ดโบร
ข้าว ข้าวก็คือบ่ายค่ะ
รู้อีกรู้อีก
บาย
บาย
ข้าวบาย
บ่ายเนาะ
สบายสบาย
โมซีบาย
หกบ่าย
หมดสบายหมดไป
หกบ่ายค่ะกินข้าวก็หกบ่ายเนาะจ้ะเนาะ
หกบายภาษาสุภาพ
อันนี้ ข้าวก็คือบ่ายเนาะจ้ะเนาะ
บายนะ
ไปไปหาซะ
บายเลย
บ๊ายบายค่ะไม่ใช่บ๊ายบายเลย
เออบาย
นี่เราต้องทำแบบนี้
ค่ะอันนี้คือบายอันนี้คือบ๊ายบายค่ะ
อันเดียวจบเลย
สวัสดีค่ะ ติดตามคลิปใหม่นะคะขอบคุณ FC ที่ติดตามนะค
เออ
FC สิมีย้อนผัวเรานี่แหละ
ะ FC ทั้ง44ท่านนะคะขอบคุณค่ะ
อืม